เดี๋ยวนี้จะมาเก็บรายละเอียดฝานี้หน่อยครับ จะไปทริปวันที่ 8 นี้ มานี้ครับ
ใครพอนะ
เก็บแล้วมั้ง เก็บแล้วมั้ง
ดูช่องดู ปิดฝาก่อนไล่สปริงใหม่
นี่ เดี๋ยวรู้จ้า ครับมาเรื่องมาแล้วครับนี่เป็นฝารถผมครับ ไปดูลูกสูบกันครับ ไม่มี หมกครับให้ดูกันเลย ลูก 66ใครใช้โฟนมา แล้วใส่ชาร์จป่ะ เดี๋ยวใกล้เสร็จจะ เลยทีครับ ครับแยงเสร็จแล้วครับ ก็มา ประกอบครับ เซ็ตหลังวาล์วหน่อย ก็วาล์วคดนิดหน่อยครับไอเสีย เดี๋ยว ทำการเปลี่ยน ไปเลย ครับฝา ประมาณนี้
ดูช่องดูเลย
ดูช่องครับ เขาเรียกว่าช่องอะไรอีก
เนี่ยเหรอ เปิดไป32อ่ะ
32
32หน่อยๆ
ไม่เขาเรียกว่าช่องอะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ฟัก
ฟัก เพราะฝาทั่วไปช่องมันจะแบบเป็นโค้งๆแต่อันนี้เราฟักไปเลย มันจะ ไม่ค่อยเหมือนฝาทั่วไปสักเท่าไหร่ ย้ายมาเถอะเจ้า ประมาณนี้ครับ
ใช่อยู่นะ
อะไรนะ ก็ถ้า
ครับ
ทำรถที่นี่ก็จะเซ็ตรถไปในตัวเลยครับ
ก็6นะครับติดเครื่องวันนี้
ส่วนที่นี่ครับไม่ได้งานเลย ขับอย่างเดียว
รองเท้าเลยชี้รองเท้าเลย
ครับ
แล้วแม่บอกยังไม่ได้ไป
กินกระดาษตัดเอง
เลย แม่บอกยังไม่ได้ไปวันนี้ไปวันอื่น
ผมขายกินกระดาษเลย
งอนแม่มันเลย
ความแรงมันอยู่ตรงนี้ครับ เจาะมือ นี่ครับประมาณนี้ เพื่ออะไรย่างตรงนี้เพื่ออะไร
ไหน
เนี่ยเพื่ออะไรกินเนี่ยเพื่ออะไร
พี่บุ๊คเอาดูว่าไง
กันรั่ว
กันรั่วประมาณนี้
คนนะ นี่ประเด็น
เฮ้ย
ไปแม่งไหลเรื่อย
นี่ก็ กายเสร็จแล้วครับเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูครับ
เอาครับวันนี้ ลองเขียวครับ
พูดไปพูดไป
ติดเครื่องครับ
มา
7จาก5
พรุ่งนี้มาหิ้วน้ำแข็งมาฝากยายเนี่ย
มันจะละลาย
ไอ้ลูกพม่า
เอาน้ำแดงนะ
มันจะละลาย
เอามาเร็วๆใส่ถุงบอกแม่ ไม่ต้องใส่นะ
เอาวันนี้แล้วหนูกลับบ้าน
เออบีมมาซื้อนี่ไหนมา
ใส่ถุงมา
เชื่อ
วันนี้ยังไม่เอา
ที่ไปอ่ะ ไม่ไหวคันเร่งฝืดโทรหายไปไป
ไม่ไหวไม่ไหวจริง
กาวแห้งก่อน
รอแป๊บครับให้กาวแห้ง เฮ้ยเอ็งว่าเสียงเป็นไงวะยังไม่ติดยังไม่ถึงยังไม่ถึงไม่ถึงรอคนหนึ่ง20ค่อยติด ยังครับต้องรอถึง20คนครับจะติด19แล้ว20ติดเครื่อง ไปเบิร์นยางนิดหน่อย ไปครับดูกันยาวๆเบิร์นยางหน่อยเบิร์นยางหน่อย โอ้โห ชิบหายฝุ่นเต็มหน้า ดีอะฝุ่นเต็มหน้าเลย เก๊ก ยังแหยงอยู่ ยังแหยง เดี๋ยวออกให้ดูอีกรอบครับ ออกเต็มวันนี้หน่อย เอาแรงมันเอาหัวเต็มวันนี้
ยังไม่เต็มอีก
ไอ้เต็มอีกเต็มวันนี้ หลบรถ หลบรถให้รถมาก่อน ระเบิดนิดหน่อย ไม่รู้ แชร์ลงกลุ่ม เดี๋ยวทืบเลยโอ๊ตนะฮะ เหมือนน้ำมันจะหมดหรือเปล่า น้ำมันหมดป่ะ น้ำมันน่ะ น้ำมันน่ะ มันไม่ลงอ่ะ เขาบอกครับว่า ประมาณนี้ครับ